สวัสดีครับแม่ใจคร
ค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ ครับ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้ผมเขยอีสานใต้ครับ มาติดตามแนวทางความฝันของคุณแม่ใจครับท่านผู้ชมครับ ก็คือจริงๆแล้วผมมาตามโค้งสุดท้ายของคุณพ่อเอกครับ แล้วก็บังเอิญคุณแม่ใจก็เป็นคนที่ อยู่ใกล้ๆกับบ้านของพ่อเอกเนาะแม่ใจเนาะ
ค่ะ
ครับ ก็คือเป็นเพื่อนบ้านเป็นญาติกับพ่อเอก
เป็นเพื่อนบ้านเป็นญาติพี่น้องกัน
ครับครับแล้วคุณแม่ใจก็ ที่ผ่านๆมาก็คือติดตามดูเขยอีสานใต้มาตลอดเนาะแม่แล้วก็คุณแม่ใจก็
ค่ะ
นานแล้วที่พูดคุยกันเนาะแม่แล้วก็คุณแม่ก็อยากจะพูดคลิป
ค่ะ
แล้วก็แนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมได้ฟังอยู่ครับแต่คุณแม่ใจบอกว่าคุณแม่ใจน่ะอาย เนาะแม่แต่ก่อนเนาะ
ค่ะอายค่ะ
ครับ อ่าก็คือคุณแม่อายแล้วคุณแม่ก็ไม่ได้ไม่กล้าครับไม่กล้าที่จะมาเล่าคลิปเนาะ
ค่ะ
ครับแล้วคราวนี้วันนี้ครับคุณแม่ใจก็บอกว่าตัดสินใจอยากที่จะมาเล่าแนวทางให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังด้วยครับเพราะว่าคุณแม่ใจนะครับ อบอกว่ามารอบนี้นะฝันค่อนข้างที่จะดีมากครับท่านผู้ชมครับก็อยากแบ่งปันแนวทางให้ รับฟังดูเผื่อท่านผู้ชมชอบตัวเลขที่คุณแม่พูดให้ฟังเนาะ
ค่ะ
ครับครับจริงๆแล้ว แม่ใจนี่มักการเสี่ยงเสี่ยงโชคมันบ่ครับ
ค่ะ มักค่ะ ซื้อทุกงวดล่ะค่ะ
อ๋อ ครับแล้ว
ถูกบ้างบ่ถูกบ้าง
อ๋อ
ก็ซื้อ
ครับ
บ่มีว่างบ่มีเว้นจักเทื่อลอตเตอรี่ก็ซื้อ
ครับครับ โอเคครับแล้วไอ้ที่ผ่านมานี่ส่วนมากได้เลขมาจากทางไหนครับแม่ใจ
ได้จากความฝันค่ะ
ได้จากความฝันตะของเนาะ
ค่ะ
อ๋อครับครับแล้วที่ผ่านมาเห็นบอกว่า เอ่อได้เลขหยังนะครับแม่
ได้เลข
ไอ้งวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมาได้เลขจากความฝันว่าฝันเห็นปลาเต้นเข้ามาในบ้าน
ครับครับ
ก็เลยบ้านเลขที่มันเป็นบ้านเลขที่เก้าตัวเดียวปลาก็เลยเป็นแปดก็เลยถือเลขล่างถือลอตเตอรี่ห้าใบ
ครับ อ๋อ ห้าใบ
ค่ะ
โอ้ครับ
แต่บ่ได้เขาอั้นก็เลยบ่ซื้อ
ครับเว้ามากขนลุกนำเลยแม่ครับเพราะว่าตั้งแต่เจอแม่ใจเมื่อปีที่แล้วเนาะ
ค่ะ
แม่แม่ใจก็เว้าสู่ผมฟังอยู่ว่าอ่าถึกเลขดูอยู่ครับโอเคครับแล้วในงวดนี้นี่คุณแม่ใจว่าคุณแม่ใจฝันแล้วเนาะครับ
ฝันแล้วค่ะ
ครับเดี๋ยวให้คุณแม่เว้าความฝันให้ฟังหน่อยครับว่าฝันว่าจังไดครับผม
ค่ะ ฝันว่าไปงานศพ
ครับ
งานศพคนในหมู่บ้านนี่แหละ
ครับ
ฝันไปว่าไปงานศพตอนกลับมาจากบ้านบัดเห็นเลขในรถเขาเจ้า ฝันเห็นเลขในรถเขาเจ้า มันก็เหลื่อมมามาขึ้นได้ข้างหน้ารถเพิ่น
ครับ
มันเป็นเลขสามตัว
ครับ
ก็เลยว่าโอ้ยว่าสิมาให้โชคให้ลาภอีหลีบ่ผู้ตายนี่แหม คันให้โชคให้ลาภอีหลีก็ขอให้ถือเด้อสามตัวตรงๆว่าซั่นก็เลยเว้านำเพิ่น
อืม ครับครับ ครับ
ก็เลยมาเก็บไว้มาจากมือเก็บฝันนั่นฝันดนละได้ตั้งแต่วันที่ โอ้ยวันที่เท่าไหร่ตั้งแต่ต้นเดือนพุ่นฝันแล้วก็มาเก็บมาไว้ก็ว่าให้ฝันดีนะเด้
อ๋อตั้งแต่ต่อตั้งแต่ต่องวดบ่ครับ
อ ค่ะต้องหวดเลย
อ๋อ
ก็เลยว่ามาถ้าสิมาให้โชคให้ลาภก็ให้ถือรางวัลเด้อสิเฮ็ดบุญนำว่าซั่น
ครับครับ
ก็เลยบอกเพิ่นว่าจั่งซั้น
ครับ
มาก็ฝันดีมาตลอดจนฮอดมื้อนี้ล่ะ
ครับอ๋อ
คืนก็ฝันดีอีก โอ้ยก็เลยบ่ซื้อตัวอื่นดอกก็สิซื้อแต่เลขฝันเห็นเพิ่นนั่นล่ะ
ครับไอ้เลขหยังนะครับแม่
เลขสี่สามสี่ค่ะ
สี่สามสี่
กับหนึ่งสี่
กับหนึ่งสี่
จ้ะ
ครับ อ่าคุณแม่ใจนี่ฝันว่าจังสี่เนาะครับ
ค่ะ
คือว่าฝันว่าโตของคุณแม่เนี่ย ไปงานศพ
ไปงานศพ
ครับของคนตาย
ของผู้ตายในบ้านนี่ล่ะคนในบ้าน
ครับ แล้ว อ่า ในความฝันนี่คือเดินไปเดินไปหมองไหนครับ
ไก่ไก่รถเพิ่นไก่รถของคนตาย
ครับก็คือไปร่วมงานศพเพิ่นแล้วก็เดินออกมาตรงข้างบ้านไปใกล้ๆรถของคนตาย
ค่ะ ข้างบ้านเพิ่น ค่ะมันก็
แล้วเทียนเทียนนี่อ่ารถของคนตายนะไฟมันกระพริบขึ้นมา
ค่ะไฟมันกระพริบขึ้นมาแจ้งจังปางขึ้นมาก็เลยเห็นเลขในรถเพิ่น
เห็นเลขคือสี่สามสี่
สี่สามสี่
กับหนึ่งสี่
กับหนึ่งสี่
ขึ้นมาให้เห็นเลยแม่นบ่ครับแม่
ขึ้นมาเห็นเลยแจ้งทั้งขั้นเลยไฟนั่น ไฟรถผู้ตายรถของเขาเองเลยรถของผู้ตาย
แม่แม่เห็นเลขนี่คือเห็นอยู่ตรงดวง
ตรงทะเบียน
ตรงทะเบียน
ค่ะ สี่ค่ะ
แต่แต่แต่ให้แม่แม่ใจบอกผมว่าทะเบียนจริงๆบ่แม่นตัวนี้
บอแมนตัวนี้ทะเบียนรถเขา
ครับ ทะเบียนจริงๆคือ
คือ
ตัวนี้เนาะ
ค่ะ
ครับนี่ครับท่านผู้ชม ทะเบียนจริงๆก็คือตัวสามหนึ่งเก้าหกครับแต่เลขที่เห็นอ่าที่มันขึ้นมาตรงทะเบียนนะครับสี่สามสี่แล้วก็หนึ่งสี่ครับที่คุณแม่ใจฝันเห็นครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ครับ อืมครับ ผมก็เลยลงเลขทะเบียนจริงให้ด้วยครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ เออมันก็แปลกเนาะแม่เนาะ
แปลกมันบ่แมนบ่แมนทะเบียนรถเขาแต่จังได้จะไปฝันเห็นว่าเป็นรถคนตาย
ครับ ครับแม่อ่า ที่แม่มองเห็นน่ะ ไฟมันก็เปิดขึ้นมาคือกัน
ไพ่แจ้งหมดทั้งคันเลยรอบคันน่ะ
อืมครับครับ กับโบเน่เด้อเนาะแม่เนาะ
ก็บ่แน่เสี่ยงเบิ่ง
ครับถ้ามักนำเนาะแม่
ถ้ามักนำก็ซื้อค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมครับท่านผู้ชมครับที่มาเฮ็ดคลิปของคุณแม่ใจครับครั้งแรกครับ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งครับเพราะว่าส่วนมากแล้วที่ผ่านๆมาครับที่ได้เฮ็ดคลิปกับคนเว้าฝันครั้งแรกนะครับส่วนมากเลขมันสิเข้าครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ครับแม่ในรอบนี้นี่แม่ ค่อนข้างที่มั่นใจบ่แม่
อุ้ยอยากคือซื้อแต่รางวัลเอารางวัลที่หนึ่งผลแล้วนี่
ก็คือมักเนาะ
มัก
ครับแต่ถ้าเป็นอ่าความคิดเฮาเฮาก็มั่นใจเนาะว่าเฮาฝันแบบนี้เนาะแม่
ค่ะ แต่ฝันบ่เคยฝันจังซี่นะ
ครับครับ
บ่ค่อยฝัน แต่ฝันแต่มีแต่ฝันไปทางอื่นแต่บ่เคยฝันเห็นคนที่
อืม
ตายไปแล้วแบบนี้
ครับครับแม่แล้วคนคนตายนี่แม่จำอายุเพิ่นได้บ่ครับว่าเพิ่นตายตอนอายุจักปี
อายุประมาณห้าสิบเอ็ดสี่ห้าสิบสองนี่ล่ะคน
อ๋อห้าสิบเอ็ดย่างห้าสิบสองปีเนาะครับครับอืมแล้วไอ้จัดลอตเตอรี่ไว้หรือยังครับแม่
ค่ะ หาใบแล้วชุดหนึ่งแล้ว
ซื้อไว้หาใบแล้ว
ซื้อไว้ชุดหนึ่งแล้วชุดหาใบ
อ๋อครับครับ
<chuckles>
โอเคเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ผมก็ขอให้อ่าความฝันของแม่เนาะ
ค่ะ
ครับ อ่าขอจะแม่แม่ใจก็ซื้อไว้เรียบร้อยแล้วขอให้แม่ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอให้สมพรปากเด้อ <chuckles>
ครับแล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมที่เพิ่นมาเบิ่งคลิปนี้เนาะ
ขอให้ ค่ะ ค่ะ
นำตัวเลขของคุณแม่ใจไป อ่าซื้อลอตเตอรี่ครับก็ขอให้ถึงรางวัลใหญ่ๆครับ
ถือรางวัลที่หนึ่งถือนำกันนี่ล่ะร่ำรวยไปนำกัน
ครับ ครับ อืมครับโอเคครับอ่าก็มีประมาณนี้เนาะแม่ครับครับท่านผู้ชมครับอ่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเพียงแนวทางครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับ
ค่ะ
อ่าสำหรับคุณแม่ใจเองครับก็มาเล่าฝันครั้งแรกครับท่านผู้ชมก็คือฝันว่าตัวเองไปงานศพของคนตายครับคนในหมู่บ้านเดียวกันครับแล้วก็คุณแม่ก็เดินไปตรงรถของคนตายครับแล้วบังเอิญรถของคนตายนะครับไฟก็กระพริบขึ้นมาครับแล้วก็คุณแม่มองเข้าไปครับเห็นทะเบียนรถสี่สามสี่กับหนึ่งสี่ครับท่านผู้ชมก็คืออยู่คนละบรรทัดใช่ไหมครับแม่
ค่ะ อยู่คนละบรรทัด
อยู่คนละบรรทัดครับ แล้วอ่าจริงๆแล้วทะเบียนรถคันนี้นะครับทะเบียนจริงก็คือสามหนึ่งเก้าหกครับท่านผู้ชมครับคุณแม่ก็เลยคิดว่าตัวเลขที่คุณแม่เห็นในความฝัน อ่าน่าจะ ใกล้เคียงหรือว่ามาตัวเลขนี้ มากที่สุดในงวดนี้ครับท่านผู้ชมก็มีประมาณนี้ครับ
ค่ะ
อ่าผมเขยอีสานใต้ครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขครับร่ำรวยเงินทองครับแล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกคนทุกท่านครับแล้วก็ขอขอบคุณแม่ใจด้วยเนาะครับขอบคุณหลายๆครับแม่ครับที่มาเว้าแนวทางให้ฟังครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าขอให้แตกสามตัวด้วยครับแม่ <laughs> ครับ
<laughs>
โอเคครับแม่
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
มัน มันก็บ่สมควรสิมาแจ้งจางปางคืนแรกสวดคืนแรกเลยเดะ
อืม